สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมบวกห้านะครับผมคือแพ็คเนี้ยมันมีโอกาสที่จะได้จี้ดีๆด้วยนะครับมันน่าจะเหมาะกับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าที่ ไม่ค่อยมีจี้ดีๆเล่นนะครับแถมราคาไม่แพงด้วยนะครับ นี่นะ เข้ามาที่ตรงนี้นะครับร้านตัวละครและจี้เครื่องรางนะครับแล้วก็ไปที่จี้เครื่องรางนะครับนี่นะแพ็กเกจนี้นะครับ สุ่มทีละห้าสิบ <laughs> ราคาย่อมเยาด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะสุ่มได้จี้อะไรบ้างถ้าเกิดว่า มีจี้ดีออกออกดีท่านก็ไปสุ่มได้นะครับแต่ถ้า มันไม่โอเคท่านก็ไม่ต้องสุ่มตามผมนะ นี่นะครับห้าสิบเพชรแรก ไม่มีอะไร มาแล้วอุปกรณ์เขียนแบบ Double Wing ไม่มีอะไร หลุมดำอควาอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่าหลุมดำหลุมดำกระโดดมั้ง อุ้ย สวิตช์หลุมดำโล่ ปืนหมัดแมวเหมียวว้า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 ว <laughs> จี้เก่าแล้วนะครับ อ่าบอท บอทดึงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร แทมโบลีน อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ โอ้บัตรเชิญนี้ไม่ค่อยได้ใช้ เฮ้ย แกนแม่เหล็ก <laughs> ไดเมนชั่น ไม่มีอะไร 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 ออกของดีๆหน่อยลูก ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อ๋อบัตรเชิญโอ้บัตรเชิญ อันนี้ก็พอเล่นได้นะ อุปกรณ์เขียนแบบ Double Wing มาบ่อยนะเนี่ย ไม่มีอะไร เฮ้ย หมวกตัดดิชาร์จ หมวกอวกาศไทเทเนียมว้าว ไม่มีอะไร คะแนน lucky เต็มนะ ปึ๊บโอ้ บัตรสวิตฟองสบู่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร <laughs> เหมือนจะได้ไปแล้ว จี้เนี้ย ไม่มีอะไร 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 เฮ้ย ไบเกอร์กระต่ายดำ ว้าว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  อ่า ระเบิดน้ำหุ่นเล็กกามั้ง แบนดับเบิลวิง เฮ้ยก่อลอยฟ้าไดเมนชั่น ว้าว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  รองเท้านินจาก๊อปปี้ปะ อันนี้ด้วย <laughs> จำชื่อไม่ได้จี้นี้มีทาสีมียกเว้นอ่ะ อันนี้ บ้านโล่ครอบครัว พอได้เลยนะเนี่ย ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ ยังไม่มีจี้ดีๆเล่นน่ะ มาสุ่มแพ็คเนี่ย อาจจะได้จี้ที่พอเล่นได้เลยนะนี่ จี้นี้ก็พอได้แต่ไม่ค่อยมีคนใช้ หรือไม่ก็ผู้เล่นเก่าอ่ะ ฮะ เดี๋ยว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  ปืนขังคุกนะอู้ใช้ได้ใช้ได้จี้นี้ ปั๊บ ไม่มีอะไร ปั๊บ ก่อไฟฟ้าไดเมนชั่นอ้าวได้เบิ้ลนะ ว้าว <laughs> ว้าวเลยล่ะ บัตรเชิญหลุมดำ โลกปี้แม่เหล็กว้าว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  ระเบิดน้ำหุ่นลิกา ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ได้ซ้ำ ไม่มีอะไร เฮ้ย อุจี้นี้พอได้เลยเนี่ย หมวกโล่ซูเปอร์ชิลอะไรสักอย่างนึงแหละ บัลโล่ครอบครัวได้ซ้ำ หมวก อวกาศไทเทเนียมได้ซ้ำนะ สุ่มเพลินนะเนี่ย <laughs> อ้าวเหมือนจี้จะเต็มนะ เดี๋ยวไปขาย จี้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก่อน อ่าคลัง ปั๊บ จี้ ขาย ปั๊บ ปั๊บ มา ไปสุ่มต่อ มาบ ที่เครื่องราง พรีเมียม อุ้ย ปืนหมัด เดี๋ยวนะนะมันชื่อปืนหมัดเลยนะปืนหมัดหุ่นเลกาโอ้โหจี้นี้เอาไปเล่นกระเดดน่ะ เออไปเล่นกระเดดเล่นกับสุดสาครอะไรอย่างเงี้ย ได้เลย รองเท้า นินจาอย่างหนึ่ง เฮ้ย อุปกรณ์เขียนแมทเขียนแบบปลาหมึกอวกาศ ใช่ไหม ไม่มีอะไร เนี่ยลัคกี้เต็มโอ้ได้นี้ด้วยนะ ชื่ออะไรนะ หุ่นเลกาอะไรสักอย่างนึงแหละ <laughs> มีการวิกมีสาบอ่ะแล้วก็มีเกิดคำเตือนวิกตอรี่สลับหลุมดำ เชื่อมกับก่อล้างมั่ง อ่าชูตเตอร์ฟองสบู่หลุมดำ ไม่มีอะไร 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 บัตรเชิญกับดัก โดนก๊อปปี้แม่เหล็ก อ่าบัตรเชิญกับดัก ปืนหมัดแมวเหมียว อุ้ย ไหมกุหลาบคำสาป ที่นี้ ใช้ได้เลยเนี่ยจัดว่าดีเลยเนี่ย เอาไปเล่นกับ ไนกี้ที่ไม่มีคอร์ดเอ้ย ก่อลอยฟ้าหลุมดำ dark ปะเนี่ย <laughs> น่าจะไม่ dark นะ ไม่มีอะไร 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 มีเถอะ ไม่มีอะไรนะ โอ้โห เอมารัวๆเลย เฮ้ย นะ ไอ้ที่เนี่ยมีชาร์จโล่มีเนเทศอ่ะ เออจำชื่อไม่ได้ ที่นี้มีคนใช้อยู่ ยังใช้ได้อยู่หมวกตัดริชาร์ด ไม่มีอะไร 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 ก่อลอยฟ้าหลุมดำ อ๋อเจ็ตแพ็ค ทาสี อุปกรณ์เขียนแบบ เรือลาดตระเวนวาร์ปเนาะ หมีอะไรเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้อ่ะหมีเนี่ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ทีนี้เหมือนจะได้ไปแล้ว เฮ้ย ป้ายซากุระโอ้โหจีนี้ก็ดีนะเนี่ย เหมาะกับพวก คาเมนน่ะ คาเมนหรือไม่ก็ฮิวด้าอะไรเงี้ย หมวกโล่โจมตีอ้าว โดนัทใหม่ด้วยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ <laughs> อ่ะเป็นไงบ้างสุ่มไม่ดูแล้วเฮ้ยก็พอได้อยู่นะเนี่ยถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ ที่เพิ่งมาเล่นน่ะไม่มีจี้ดีๆเล่นน่ะ เนี่ย ได้เลยเนี่ย สุ่มแล้วมีโอกาสได้จี้ดีๆด้วยนะก็พอเล่นได้เลยแต่ละจี้ที่ ที่ที่ได้มาเออ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากจะ ไปลุ้นก็ไปสุ่มกันได้นะครับราคาเบาๆห้าสิบเพชร ได้จี้ S บวกด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย